ยังอยู่ในเรื่องของน้ำนะคะ เมื่อวานเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะ ก็คือชาวประมงพื้นบ้านนะออกไปหาเรือ แต่ว่าประสบกับเหตุการณ์ที่หลายคนไม่อยากให้เกิดนะคะก็คือฝนตกแล้วก็มีลมแรงทำให้เรือเนี่ยล่ม แล้วก็ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านที่ออกไปทำการประมงค่ะสูญหายล่าสุดนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีสามารถพบตัวแล้ว แล้วก็ช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ ต่อเนื่องมาจากช่วงบ่ายของวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ทางศูนย์กู้ชีพกู้ภัยเกาะปัญญีค่ะ ได้รับแจ้งเหตุเรือประมงพื้นบ้านของนายมานาบอายุยืนหรือบังออนอายุ 69 ปี เป็นชาวเกาะปัญญีค่ะ ล่มที่บริเวณใกล้กับเกาะไข่ เขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา พบเพียงแค่เรือที่จมน้ำอยู่ ส่วนคนสูญหายค่ะ ทางอบต.เกาะปัญญีนะคะ จึงได้ตั้งศูนย์เฉพาะช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่อำเภอเมืองพังงา อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาผู้นำท้องที่ และกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านออกทำการค้นหาตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจึงยุติการค้นหาชั่วคราวแล้วก็มาค้นหาต่อในวันนี้นะคะ ล่าสุดค่ะได้รับแจ้งจากนายพีรพัฒน์เงินเจริญในอำเภอเมืองพังงาว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมค้นหาได้พบผู้สูญหายแล้วบริเวณชายหาดเกาะโบยใกล้กับเกาะยาวน้อย ห่างจากจุดเรือล่มมากว่า 9 ไมล์ทะเลค่ะ และรับขึ้นเรือกลับมาที่บ้านที่เกาะปัญญีเรียบร้อยแล้วซึ่งทางด้านของนายอำเภอเองนะคะก็ได้เข้าเยี่ยมปลอบขวัญพบว่าสุขภาพแข็งแรงดี พร้อมกับเล่าว่าตอนเกิดเหตุค่ะขณะที่กำลังวางอวนจับปลานะคะจับ สัตว์น้ำอยู่นั้นนะคะเกิดฝนตกแล้วก็มีคลื่นลมแรง พัดเอาเรือล่ม โชคดีที่คว้าชูชีพมาใส่ทันนะคะ จากนั้นค่ะคลื่นก็ซัดไปเรื่อยๆ จนมาติดที่ชายหาดเกาะโบยในช่วงค่ำ และหลังจากเที่ยงคืนค่ะก็เห็นเรือประมงพื้นบ้านเข้าไปใกล้กับเกาะสองลำก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือแต่คาดว่าเรือประมงจะไม่ได้ยินนะคะ ขณะที่ทีมค้นหาก็ได้รับแจ้งจากเครือข่ายชาวประมงพื้นบ้านว่าได้ยินเสียงคนตะโกนที่เกาะโบยเมื่อตอนตี 3ที่ผ่านมาจนนำทีมออกไปค้นหาในช่วงเช้าและได้พบกับผู้สูญหายจึงทำการช่วยเหลือกลับมาที่เกาะปัญญีอย่างเรียบร้อยค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ใส่ชูชีพเห็นเลยว่าชูชีพสำคัญมากสำหรับการเดินเรือในทุกรูปแบบนั่นเองค่ะ